วันนี้ถ้าเกิดเราสู้เนี่ยพี่ปิงมองว่ามีกระบวนการไหนที่คิดว่าเราได้เปรียบได้บ้าง
ต้องมองว่ากระบวนการแต่ละช่องทางที่กัมพูชาใช้เนี่ยคือกัมพูชาไม่เลือกครับกัมพูชาก็ใช้ทุกช่องทางเท่าที่จะเป็นไปได้ ช่องทางนั้นก็ร้องเรื่องนั้นช่องทางนี้ก็ร้องเรื่องนี้อะอย่างเรื่องของทหารกัมพูชา เราเห็นกัมพูชาเขาไปร้องใครครับกาชาดสากล
នៅ ថ្ងៃនេះ ការ បើក ការវាយប្រហារ មានចំនួន បី ទីតាំង
เขาไปร้อง คณะมนตรีสิทธิมนุษยชนแห่งสหประชาชาติหรือว่าอะอย่างเรื่องกับระเบิดไทยแล้วก็ร้องเรื่องของอนุสัญญาออตตาวาแบบนี้ครับหรืออ่ะตอนแรกๆเลยที่มีการปะทะกันก็มีการส่งเรื่องให้ประชุมด่วนของทาง
ទីតាំងទីមួយ ប្រាសាទ បន្ល ធំ ទីតាំងទី ពីរប្រាសាទ តាក្របី
ยู เอ็น เอส ซี หรือว่าคณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติแล้วก็ช่องทางที่ไทยเองเนี่ยจะมีช่องทางไหนในการตอบโต้กัมพูชาได้เรียกได้ว่าเอาผิดได้มันมันจับต้องได้อะเป็นรูปธรรมเพราะว่าส่วนใหญ่องค์กรระหว่างประเทศอะเราเห็นอะไรครับคุณเอิร์ธเราเห็นประนามใช่ไหมจะมีการประนามมีการออกมาตำหนิวิจารณ์แต่มันอะไรที่มันจะแบบลงโทษหรือว่าเอาผิดได้เลยศาลโลกไหมแต่ศาลโลกเนี่ยที่กัมพูชาพยายามจะลากเอาปราสาทต่างๆให้ไปตัดสินนั่นคือ ไอ ซี เจ ก็คือศาลยุติธรรมระหว่างประเทศในขณะที่สิ่งที่ไทยเรามองว่ามีช่องทางคือศาลอาญาระหว่างประเทศหรือว่า ไอ ซี ซี อยู่ที่เฮกเหมือนกันแต่ว่าบทบาทต่างกัน
แต่ความจริงแล้วเรื่องไอ ไอ ซี ซี เนี่ยเราเคยร้องเรียนไปยัง
อืม
ศาลอาญาระหว่างประเทศนะฮะในปีห้าสี่เรื่องเขาพระวิหารซึ่งก็กัมพูชาก็ได้ร้องเราก็ร้องแต่ปรากฏว่าเรื่องก็ยังเงียบแล้วแล้วเรื่องนี้ที่มันเป็นเรื่องใหม่เนี่ย
ครับ อืม อืม
มันจะมีหลักฐานเพียงพอไหมครับที่พี่ปิงมองว่า
คือไทยเราส่งเรื่องไทยเราชงเรื่องไทยเราพยายามจะต้องรวบรวมข้อมูลรวบรวมหลักฐานให้มากที่สุดซึ่งทางด้านของคุณมาริศรัฐมนตรีต่างประเทศเนี่ยก็บอกแล้วว่าจะให้ทางกรมสนธิสัญญาเขาผลักดันเรื่องนี้เป็นลำดับแรกก็คือให้มันด่วนที่สุดถูกไหมครับอันนั้นคือสิ่งที่เราทำได้แต่สิ่งที่เราพูดไม่ได้เลยก็คือว่า แล้ว อัยการผู้พิพากษา ศาลอาญาโลกเนี่ยเขาจะรับเรื่องเมื่อไหร่เขาจะ เดินหน้าเร็วแค่ไหนเพราะว่าเขาก็มีคดีอยู่ในมือเนี่ย หลายเคสนะคุณเอิร์ธนะ